สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับเกม BOE CH Channel นะครับ ซึ่งที่ผมมาแนวเนี้ย ผมจะมาประกาศว่า ผมจะลองเปลี่ยนแนวการทำยูทูบดูครับ ถ้าใครเคยดูผมมาตั้งแต่ตอนต้นๆเนี่ย ก็คงจะรู้ว่าผมเนี่ยทำช่องยูทูบเนี่ยมา 1 ปีแล้ว แต่ดูผู้ติดตามผมสิครับ 13 คน ทำมา 1 ปีได้ 13 คน คิดว่าไงอ่ะ ผมเลยจะเปลี่ยนแนวการทำยูทูบเป็นแอนิเมชันเล่าเรื่อง ไม่ก็การ์ตูน ไม่ก็อาจจะมีเกมแทรกมาบ้าง แล้วก็เป็นการ์ตูนวาดด้วยมือนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนี้แหละที่ผมกำลังจะทำนะครับ แล้วก็จะมีการ์ตูนอีก 2 เรื่องมาใหม่นะครับ ชื่อเรื่องว่าอภิมหาศึกสงครามตัวเส้นฉบับรีเมคกับ Knight of the Guardian นะครับ มีอยู่ 2 อย่างนี่แหละที่ผมจะทำนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ อาจจะมีเรื่อง The Armageddon มาทีหลังด้วยนะครับ เป็นการ์ตูนวาดด้วยมือเนาะ แล้วก็ถ้าใครรอดู Minecraft คู่หูสุดเพี้ยนของผมอยู่ก็รอดูต่อไป เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย